สวัสดีครับ ผมชายบาร์เบอร์อุดรครับ มื้อนี้สิมาแนะนำวิธีตัดผมด้านหน้าครับ แบบง่ายๆครับ นี่คือ ผมตัดทรงเรียบร้อยแล้วครับ เป็นเปิดข้างรองทรงครับ ด้านหน้าลูกค้ายาวประมาณนี้ครับ ด้านหน้าถ้าเอาพอดีนี่ครับ จะเหนือคิ้วครับ เหนือคิ้วนิดนึงนะครับ เด้อนี่พอดีเลยครับเหนือคิ้ว เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการตัดง่ายๆครับ เบิ่งขั้นตอนการตัดเลยครับ ผมจะตัดตรงๆก่อนเลยครับ ตัดเอาตรงๆเลย เบิ่งลายผมนะครับลายผมเบี่ยงไปทางใดเขาก็ ตัดขึ้นไปทางนั้นนิดหน่อยครับ ตัดตรงๆไปนี้นะครับ เนี่ย ตรงนี้ ตัดผมด้านหน้านี้ ส่วนมากช่างใหม่จะบ่เข้าใจจะตัดยากครับ ผมมีวิธีการตัดให้เบิ่งง่ายๆครับ คือตอนแรกครับ ให้ตัด ให้ตัดเกณฑ์ไว้ก่อนครับ ประมาณนี้ครับให้เหนือคิ้วนิดเดียวครับ ขั้นตอนที่สองให้ใส่ฟันปลาครับที่นี่ครับ ยกขึ้นมาครับ ยกขึ้นมาตรงๆครับ ประมาณเส้นหนึ่งถึงสองเส้นครับสับครับ สับทีหนึ่งละหวีครับ สับทีหนึ่งละหวีครับยกอีกครับ ให้มันเศร้าเป็นนามาครับ ครับ สับไหลมาก่อนครับเออไหลมาก่อนก็ได้ครับ ไหลมาก่อน ยกขึ้น สับประมาณเส้นหนึ่งถึงสองเส้นครับ อย่าเพิ่งสับย้ำนะครับสับที่เดียวกันครับ ไหลเบิ่งความผิวกันครับ หนามากก็จะหายไปครับค่อยๆทำไปนะครับเด้อ ครับหนามากก็จะหายแล้วครับย้ำอีกรอบนึงครับอีกรอบนึง ไปมาอีกรอบนึงครับ นี่ครับถ้ามันได้มันจะเป็นประมาณนี้ครับ หลายรอบนึงแล้วช่วงนี้ยังเป็นน้ำมาอยู่เขาก็ ย้ำอีกรอบนึงครับ สับทีหนึ่งแล้วบีบีเบิ้งนะครับเด้ออย่าเพิ่งสับย้ำครับ สับทีหนึ่งแล้วบีดูครับเนี่ยครับ พอพอมันใกล้จะได้แล้ว รอบสองครับที่นี่สับจังหวะสองครับ ยกขึ้นมาสูงแบบนี้ครับ สับประมาณสองเส้นครับแบบนี้ครับ สับแล้วก็หวีเบิ้งขึ้นเขาครับ ยกขึ้นมาอีกครับ สูงสูงครับ สับ ไล่มาเรื่อยๆครับ นี่ครับ ไล่มาเรื่อยๆครับ นี่ครับ เห็นไหมครับนี่คือได้แล้วครับนี่ครับ เนี่ยผมมันจะเป็นปลายมันจะผิวผิวผิวแบบนี้ครับ มันจะมีขั้นตอนการยกคือ ยกจังหวะแรกประมาณนี้ครับแล้วสับไล่รอบ ยกจังหวะสองคือยกขึ้นตรงๆครับ สับปลาย มันจะได้ปลายผิวครับเห็นไหมครับ สวยงามป่ะครับ ผิวยังสวยงามนะครับนี่ครับ แต่งนิดนึงค่อยๆซับนะครับเด้อ โอเคป่ะครับนี่ครับเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวนิดนึง ช่วงนี้มันยังยาวอยู่เดี๋ยวผมขอเล่มปลายนิดนึงครับ ด้านหน้านี่คือปล่อยแล้วครับเล่มเรียบร้อยแล้วครับเล็บปลายด้านนี้ครับ อีกปลายยังยาวอยู่ครับเดี๋ยวขอเล่มนิดนึง นี่ครับ เพื่อเป็นการซอย ด้านหน้าหรือว่าตัดด้านหน้าครับ เทคนิคที่ง่ายที่สุดครับแต่ออกมาก็ ถือว่าผ่านครับ ครับประมาณนี้ครับ เดี๋ยว freehand จังไรกันเลยครับเนี่ยหมองใดมันหนาเขาก็ freehand ลงไปครับ คอยเฮ็ด นี่ครับสำหรับ สำหรับวิธีตัดผมด้านหน้าง่ายๆครับ กับประมาณนี้ครับหวังว่าคลิปนี้คงได้ประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ